สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีธนู สำหรับเดือนมกราคม 2567 นั้นมาดูฟังคำพยากรณ์นะครับว่า ดาวที่โคจรไปยังภพต่างๆนั้นเนี่ยจะมีอิทธิพล ให้คุณหรือให้โทษอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นะครับดาวประจำตัวท่านเนี่ย เดินหยุดนิ่งแล้วก็ถอยหลัง เล็กน้อยนะครับบางคนอาจจะมี มิติในการคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานนะครับอาจจะเบื่อที่เก่าแล้วมันเซ็งหรือมันล้าแล้วนะครับเดือนนี้อย่าพึ่งนะครับถ้าเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีกว่าเก่าหรือมันอาจจะแย่กว่าเก่านะครับ หรือคนที่กำลังรอการโปรโมทเนี่ยเดือนนี้ก็คงจะ อยู่ในช่วงของการประเมินรออยู่นะครับส่วนคนที่กำลังจะขยับทำธุรกิจขยายรายใหม่ๆนะครับ ใจเย็นๆแตะเบรกไว้นิดนึงนะครับ ในเดือนนี้ดาวมันยังไม่ เขาเรียกว่าดาวมันยังไม่ส่ง ดาวมันยังไม่ส่งคือถ้าดวงขึ้นเนี่ยมันไปเองนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าดวงดาวไม่ส่งเนี่ยลงทำไปลงทุนไปมันอาจจะเสียหายมากกว่าเก่านะครับ และเดือนนี้ ท่านค่อนข้างที่จะบางครั้งเนี่ยงานมันไม่ได้อย่างใจเพราะดาวมันเดินอืดๆอาดๆเนี่ยแล้วอาจจะมีอิทธิพลของ ปัจจัยอื่นๆนะปัจจัยระดับสูงปัจจัยสภาพแวดล้อมนี่แหละมันเข้ามารบกวนท่านทำให้ เป้าหมายที่ท่านตั้งไว้มันไม่ได้สำเร็จไปอย่างจริงจังจึงทำให้ท่านเนี่ย ในเดือนนี้ อาจจะอารมณ์ฉุนเฉียวมากขึ้น นะครับและมีตัวเร่งปฏิกิริยาและมี เรื่องนั้นก็ด่วนเรื่องนี้ก็เร่งนะครับอาจจะมีปากมีเสียง นะครับกับ คู่ค้าคู่เจรจานะครับคนในองค์กรต้องระมัดระวังนะครับติดต่อกับใครใดๆก็ต้อง ระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็เรื่องคำพูด เพราะดาวมันคู่ศัตรูมันมาเจอกันแบบนั้นนะครับ สำหรับเรื่อง การเงินนะครับการเงิน ของท่านเนี่ยดาวการเงินมันมีพลังอยู่แต่ในเดือนนี้มัน ไปสัมพันธ์ อยู่กับ เรื่องของความเสียหายสักเล็กน้อยหมายความว่า รายได้ท่านมีมากท่านก็ใช้มากมีน้อยใช้น้อยอยู่แล้วแต่มีมากเดือนนี้ท่านใช้มากเหมือนกับมันละลายไปยังไงไม่รู้ และที่สำคัญมันไป สัมพันธ์กับ ภพสหัชชะ พี่น้องเพื่อนฝูงวงวานอาจจะเข้ามารบกวนเงินท่านท่านอาจจะต้องแจกจ่ายช่วยเหลือไป แต่ถ้าเป็นกรณี เพื่อนฝูงมาหยิบยืมเงินในเดือนนี้นะครับ ขอให้ระมัดระวัง หรือไม่ก็ตัดใจให้ ไปเลยในส่วนหนึ่งนะครับคิดว่าถ้ายืมแล้วอาจจะได้คืนยากหรือว่าไม่ได้คืนนะครับในเดือนนี้นะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรัก บางทีในงานมันยุ่งเห็นไหมเมื่อกี้นี่ดูเรื่องการงานมันมีเรื่องหนักใจแต่ความรัก ค่อนข้างที่จะดีนะครับคู่ครองคนรักเนี่ยเข้ามาเอาอกเอาใจดูแลท่านให้กำลังใจท่านเวลาที่ท่านรู้สึกว่ามันเคร่งเครียดจากงานอะไรมานะครับส่วนคนที่คบกันมาแล้วแบบว่า ไม่ค่อยกล้าเปิดตัวมากนักเดือนนี้แหละนะครับเดือนนี้ตัวท่านเองนะครับจะเป็นฝ่ายที่จะ เปิดตัวคือเรียกว่าใจมันคงเปิดมานานแล้วอาจจะนำพาไปสู่การเปิดตัวไปพบปะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรให้มันมีความสุขสมบูรณ์มากขึ้น เอาละครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับก็ขอให้ท่านประคับประคองอารมณ์นะครับในเดือนนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรไปนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันในเดือนหน้าขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ